นะครับ หวยลาว ทุกลาวเลย ทุกลาวที่เป็นลาว เอช ดี ลาวสตาร์ ลาวทีวี ลาวเอ็กตาอะไรนะครับ ใช้ได้เลย สามตัวบนบวกกัน ได้สาม สามลบหนึ่งคงที่ได้สอง สามกับสองบวกกันได้ห้า แล้วก็ เอา สองตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นเลขตัวเป็นเลขตัวตาม เก้าตามหก หกตามเก้านะครับ แล้วก็เอาบวกกันได้ห้า บวกกันได้ห้าเท่ากับศูนย์ ก็จะได้เลขเด่นห้ารองศูนย์นี่นะครับ สมมติในการจับวินนี่จับวินอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเลขซ้ำอย่างนี้คือเปอร์เซ็นต์มันเบิ้ลได้นะครับ เบิ้ลได้ นี่ครับเลขตาม เลขตามคือนี่นี่ สองตัวท้ายนี่คือเลขตามตัวนี้ จะอธิบายให้ฟังว่า หนึ่งตามเจ็ด สองตามศูนย์ สามตามแปด สี่ตามห้า หกตามเก้า หรือว่าเก้าตามหกก็อย่างนี้นะครับ สลับคู่อย่างนี้ เนี่ยครับ เดินดีแค่ไหนก็ ให้ทุกคนลองไป ย้อนไล่ดูสถิตินะครับว่ามันเดินดีแค่ไหน มัน ใช้ได้ดีแค่ไหน สองตัวบนล่าง สามตัวแตก ก็อยู่ในตรงนี้เราก็ จับวินแล้วครับ สูตรแบ่งปันครับ